เห็นอะไรหรอกเขาว่านึกงูนึกนิ่งไม่นึกอะไรพอ
ไม่นึกเลยจิตนิ่งเลย
ไม่นึกเลยเงียบทิ้ง ไม่มีเรื่องอะไรเลย
อืม
เป็น
แล้วที่ว่า
แต่ว่าเงียบมันเงียบมันยังไม่นึกอะไรเท่านั้นแหละ
นี่ เราแสงสว่างอะไรที่พ่อเห็นเห็นตอนไหนเห็นตอนนั่งหรือยืนยืนเดินเดิน
นั่นแหละ ตอนนั่งตอนยืนตอนเดินนี่ก็มีอันที่ว่าที่เล่าว่า เป็นมันบอกอะไรนั่นน่ะ
เออ <coughs> นั่นมันมีความรู้สึกว่าเหมือนว่าพ่อนั่งอยู่หรือว่ายืนอยู่บนนั่นใช่ไหมบนในเมฆในหมอกใช่ไหม
ยืน แต่ยืนทุกวันเนี่ยบางทีก็ เป็นเครื่องโต๊ะมาลงตูดนี่
เออมีโต๊ะมาลอง
นั่นนี่
ก็คือมันมั่นคงขึ้นว่างั้นนะ ทำให้มั่นคงหรือว่าไงหรือรู้สึก
พอรู้สึก แต่ว่ามันยืนไข้พอตัวยืนอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ยืนอย่างนี้
ครับ
คราวนี้เป็นมันอยู่อย่างนี้เป็นอยู่นี่
อืม
คราวนี้ก็อยู่อย่างนี้ก็แล้วเลยก็
นี่ก็คืออยู่อย่างนี้ไปเลย
นี่อยู่อย่างนี้ไปเลย
ครับ
ถ้าสั่งจบ
อืม
เอาก็สั่งจบ
ครับตอนยืนนี่จิตเป็นยังไงพ่อ
ยึดนะ
นิ่งไหมหรือว่า
นิ่งแท้แต่ไม่นึกอะไรแต่ว่า นิ่งเฉย
เฉยอยู่ก็อะไร
เฉยอยู่เฉยๆอย่างนี้
อยู่เฉยๆนิ่ง
นั่นแหละ
ไม่ออกไปนึกอะไรเลย อ๋อ
นึก
ไม่คิดถึงใครไม่นี่เลยอยู่
ไม่มี
แล้วพอรู้สึกเบาไหมเบาหรือไง
เบา เบาตัวท่านนี่ถ้าทำอย่างนี้
อืม
เขาก็มันที่เป็นเนี่ยเป็นโต๊ะมานั่งอยู่อะไรอยู่
มีเก้าอี้มาลองว่าไงนะเหมือนมีเก้าอี้มาลอง
นั่นนี่ ที่มันลงอยู่กันนี่ข้างจบว่างั้นเถอะ
เออพ่อก็ยืนรับตาอย่างนี้แหละ
รับตารับตาเมื่อก็ลื่นเมื่อ
ตั้งแต่บางทีก็ตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงสว่างเลย อย่างนั้นนี่บอก
ยังไง
โอ้แล้วอะไรที่มันปรากฏเนี่ยมันปรากฏตอนยืนหรือตอนนั่ง
ตอนยืน
ตอนยืนนี่พอรับตานี่แหละ
นั่นเดี๋ยวตอนนู้นรับตา
อืม
ก็ถ้าเริ่มอย่างนี้ก็ ประมาณก็ใจหนึ่งสองใจหนึ่งเอาละมาละ
เคยล่มไหมหรอพ่อ
ไม่ลง
ไม่ล่มนี่เออพอมาแล้วพ่อคิดยังไงตอนนั้นมันจิตเป็นยังไงตอนนั้น
จ้ะ ยึดนะ
เออ
ทำไมเจ็ดมัน ก็อย่างเองเดี๋ยวดูนี่
ก็เห็นที่
อย่างเองลืมตาดูเนี่ยแต่ว่า มันมีแต่เมฆแต่หมอกมันไม่มีต้นไม้ต้นไร
เออ
คราวนี้ก็บางทีก็เป็นแผ่นดินแดงโลกเป็นพระใหญ่
เออ แล้วพ่อมีมันเหมือนกับพ่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่ามันไอ้นั่นเขาไอ้นั่นไม้ให้เห็นเรื่อยๆหรือว่าพ่อไปเรื่อย
ยืน เขา เห็นนั่นแหละทำให้เห็นนั่นแหละ
ๆอืม
เป็นเมฆเป็นหมอกมันไม่มีต้นไม้ต้นไรเด้อ
อื ม
ยังก็นั่งยืนอย่างนี้
ครับ
อยู่ในท่านี้แหละยืนในท่า
อยู่ท่านี่เลยถึงแจ้งเลย
นั่น
<laughs> ครับ
มันก็พอกำหนดพระจบหมดเนี่ย
ครับ
มันยืนเนี่ย
ครับ
มันมีกำหนดบวกเด้เขาก็เดินอีกนี่
ครับ อืม
เดินก็สองสามตลบก็แจ้งเลย
โอ้ครับ
แต่ว่ามันสองตอนลงนะ
ตอนเดินนี่หมายถึงว่าพ่อก็เดินตามเสียงบรรยายตามเสียงที่
ครับว่าตามเสียงตามเสียง
ให้มาว่าตามเลย
ว่าตามเลย
จิตอยู่กันนี่อย่างเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
อยู่นี่อย่างเดียวเลย
เออตอนเดินนี่มันปรากฏอะไรบ้างไหมมีรู้สึกอะไรจิตเป็นยังไงบ้างไหม
ไม่รู้ทึก
ตอนเดินนี่ก็คือสงบฟังเสียงอย่างเดียว
สงบ ฟังเสียงอย่างเดียวไม่มี นึกเห็นอะไรเลย
เออเราไม่เมื่อยไม่อะไรนี่พ่อ รู้สึกไหม
ก็แม่ช่างก็ธรรมดามันแต่ว่า ทำจิตสู่เอาเลย
อืมทำจิตสู่เอา
ให้มันรู้
ครับ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เนี่ย
อืม ครับ
แต่บางทีเราคนสบายเลย
สบายเลย ตัวเบาเลยไหมพ่อ
เบาเบาไข่ก็ อะไรมาหนุนว่างั้นเถอะ
อืม
ก็โต๊ะเตียงมาหนุน
อืม
ทำอย่างนี้เนี่ย
ครับอยู่
ทุกวัน
อย่างเงี้ยอยู่ได้
อยู่ได้
ครับ
อยู่ตรงนี้จนจบว่ากันเถอะ
ครับ ครับ นอกจากมีความรู้สึกว่าเหมือนไปเที่ยวที่บนเมฆเห็นทุ่งกว้างหลุมบ่ออะไรพวกเนี้ยมีอะไรปรากฏอีกไหม
มันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีตรงนี้แต่ว่า
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
สบาย
สบายอย่างเดียวเลย
สบายอย่างเดียว
ครับ
อย่างตามพระบอกว่า
ครับ
ถ้าลองเอียงเขาเอียงไม่นึกเห็นอะไรก็ไม่ต้อง นึกอะไร
ไม่ต้องไปนึกอะไร
ไม่ต้องนึกอะไรเฉยๆจะปรากฏขึ้น
ให้มันปรากฏขึ้น ครับ
ถ้าลอง พระ บอกเลยวิทยุ
ครับ ทำมาจนถึงวันทุกวันเนี่ยพ่อคิดพ่อหวังอะไรพ่อคิดว่าอะไร อยากได้อะไรหรือเปล่า
ก็คิดว่าให้มันสบายใจ
ครับ
มันไม่ความโกรธความไม่มีความอะไรก็มีพ่อขาดอย่างเดียวก็ มันไม่ได้ทำบุญมาก
อืม มันมีความรู้สึกว่าไม่ได้ทำบุญมาก
นั่นแหละ
แล้วพ่อรู้ไหมเราไอ้ที่พ่อทำมาทั้งหมดนี่คือบุญสูงสุดเลย นี่คือบุญสูงสุดเลยนะพ่อ
ไม่รู้เลย
ตรงนี้มันได้บุญมากกว่า
พอ
ที่เราไปถวายเป็นล้านในพระเลยนะพ่อ
เขานึกอย่างนั้นอย่างนี้
เอ อเนี่ยนี่คือที่เป็นปัจจัยให้พ่อ ได้เพราะว่าถ้าถึงพ่อทำบุญมากแค่ไหนอ่ะด้วยเงินด้วยทองมากแค่ไหนแต่พ่อไม่ปฏิบัติด้วยตัวเองพ่อก็จะไม่ได้ตัวนี้ ทุกวันนี้พ่อรู้สึ
มันก็ไม่ได้จริงเนี่ย
กสบายใจไหม ฮะ
สบายใจ
อิ่มใจอิ่มใจ
อ้าวก็จะมาบายไม่นึกอะไรนะอย่างนี้แต่ก่อน พอว่าได้ครึ่งเดียวอยู่เลย
อิ่มใจ ว่าอะไร
ว่าสบายใจได้ครึ่งเดียวแต่ มันไม่ค่อยเครียดใครง่าย
นั่นคืออานิสงส์เดี๋ยวพ่อ
นั่นแหละ
คนเราพอจิตสงบนิ่งมันก็จะคิดอะไรมากกว่าอารมณ์ใช่ไหมหรอ
มันไม่ค่อย เนี่ย
คือปกติเมื่อก่อนนี่พอมีเรื่องปั๊บโกรธเลยใช่ไหม
โกรธเลยแต่ก่อน
พ่อเป็นคนใจร้อนจะ
ขนลุก
ฆ่ามึงจะอะไรมึงเลยใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
เลย นั่นเนี่ย ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้
ทำใจได้
เดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงพ่อมันทำให้พ่อรู้สึกว่า
ตอนนี้มันได้แต่นิ่ง รับตาก็นิ่ง
คือมีเรื่องเข้ามานี่ไม่โมโหทันที
ไม่มีนึกเห็นอะไร ไม่มี ใคร นั่นยังไงครับแค่เฉยตัดใจไปเฉยไป
เออ
เฉยถ้าร้องไม่ออกปากก็มันไม่เป็นไร
ครับอืม
ไม่ออกปากถ้าเครียดอย่างไรก็อาจารย์นายเนตรบอกว่า
ครับ
ถ้าไม่ออกปากไม่เป็นไร
ครับ
ได้จะนึกได้
อืมอืมอืม
ไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เสียหาย
ครับ
ฉันก็บอกอย่างนั้นเลย
แล้ว พ่อนั่งสมาธิ นานๆเนี่ย ซึ่งตอนเข้าพรรษานี่พ่อนั่งครึ่งคืน ได้ใช่ไหม
จะเริ่มมาจากเข่าภาษาเนี่ยพอนั่งเด็ก ตี บางทีตี6 ทุ่มก็มีตี 1ต่อตี 2
อืมครับนั่งต่อไปเลย
มานี่ยังนั่งได้ตี 4
ครับ แล้วพ่อมีรู้สึกว่ามีความสุขไหม
ก็มีความสุขแต่ว่ามันมีอะไรมาปนเลยไม่นึกอะไร
มันละเอียดเลยเบาเลย
เบา
ครับ
แต่จะนั่ง แต่ว่า ยังก็นึกว่า อยู่จนได้
เออ
ก็บอกอย่างนั้น ใจเรา
สู่สู่ก็อะไรเหรอพ่อหรือว่า
สู้ทำให้ได้
ทำให้ได้
ทำไม่ได้
อืม
พ่อคนหนึ่งก็พ่ออย่างเดียวนี่
ทำให้ได้เนาะ
ทำไม่ได้
เออ ทำให้ได้
นั่นเอง
ลมหาย
ว่าตามพระ
ลมหายใจก็โล่งดี
ใจก็ลง
อืม
ว่าแต่มันเงียบจริงมันมีนึกเห็นอะไรแต่คนเหมือนเขาว่าคิดถึงนู่นคิดนึกเห็นนู่นนึกเห็นนี่
พอนึกไหมล่ะ
นี่นึกเงียบไม่มีคิดอะไร
ไม่นึกเลย
ไม่นึก
โอ้ย
ได้แต่เฉยๆนิ่ง
สาธุ ครับ
รับตาเลย
ครับ
นิ่งไปเลย
ถ้างั้นตอนนี้พ่อก็คงรู้สึกว่า ตอนนี้จิตใจพ่อตอนนี้กับสมัยก่อนนี่มันต่างกันเยอะไหมพ่อ
ได้ครึ่งหนึ่งวันเลยเนี่ย
ได้ครึ่งหนึ่งก็คือว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่ามันดีขึ้นมาครึ่งหนึ่ง
จ้า นั่นแหละ ดีขึ้นครึ่งหนึ่งแต่ก่อนมันใครพูดอะไรไม่ได้
ครับ
ใครทักไม่ได้เหมือนกัน
อืมอืม
ได้พอแต่ก่อน
แต่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ใครว่าไงก็
ก็สงบ
แต่วันมันมีใครว่าอะไรหรอก
แต่มันก็ไม่มีใครว่าอะไรใช่ไหมแต่พอคิดว่าถ้ามันมีคนมาว่าพ่อจะโกรธไหมหรอ
นั่นเลย
คิดว่า
ไอ้หมูนี่รับรองไม่ได้
รับรองไม่ได้
นั่นแหละคือว่า
แต่ว่ามันต้องสงบอยู่มันก็ยังฝึกอยู่
นั่นแหละสงบอยู่
ครับ
แต่ว่าก้าวว่าได้ครึ่งแล้วว่างั้นเถอะ
ได้ครึ่งหนึ่งแล้วอืมอืม ครับเอาละถ้างั้นพ่อก็มีข้อสงสัยอะไรไหมเราที่ทำมาเนี่ย
พวกผมสงสัยแล้วสงสัยอย่างเดียวเลย สงสัยอย่างเดียวฟังพระอยู่นี่เลย ก็ขึ้นสวรรค์พระอะไรไม่มีบันไดขึ้น
อ่าใช่ใช่
ครูบาอาจารย์บอกไง
ใช่ไม่มีบันไดพ่อเพราะว่ามันไม่ต้องใช้บันได
เลย
ก็พ่อไปอยู่บนเมฆนั่นพ่อใช้บันไดไหมหรอ
ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออพ่อไปอยู่บนเมฆอยู่บนมองแผ่นดินที่เป็นหลุมนั่นพ่อใช้บันไดไหมหรอ
ไม่ใช่เลยอ่ะ
นั่นแหละไม่มี
เดี๋ยวเห็นเฉยๆ
ครับไม่มีแล้วครับไม่มีบันไดขึ้นดอกนั่นแหละคือสวรรค์ก็คือไปอย่างนั้นนะครับ งั้นพ่อก็
แต่ว่านี่ถ้าลอง รับจิตพลัง พลังทำอยู่นี่ ได้ทันทีเลย
ไปเลย
ไปเลย
ขึ้นสวรรค์เลย
ได้เลยได้เลย
ใช่ขึ้นสวรรค์เลย
ได้ ถึงที่มีเรื่องอะไรขาตัดไปแล้วก็ได้ขึ้นไปเลย
ครับ
ตัดได้หมด
อืมพ่อคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมหรอ
คิดอย่างนั้นเพราะเมื่อพระบอกอย่างนั้น
มันบอกอย่างนั้นใช่ไหม จิตบอกพระบอกด้วยครับครับ
อาจารย์บอกเลย
อืม เคยมีพระหรือมีคนมีอะไรเข้ามาในสมาธิมาหาพ่อบ้างไหม ไม่มีเนาะ
มัน
สงบ
มีได้พระบอกเลย
ในนี่เนาะเออพ่อสงบอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ
ครับครับ
เรื่องอะไรว่ามัน เดี๋ยวเห็นนู่นรู้นู่นรู้นี่ไม่มี
ครับครับครับ
ไม่นึกหาไม่เห็น
อืมนั่นนะดีแล้วพ่อ
แต่มันมีแต่เฉย
ครับ
แต่ อาจารย์ใน วิทยุนี่บอกว่า ถ้าลองเองไม่นึกเห็นอะไรไม่ว่าอะไรเองไม่ต้องภาวนาก็ได้เฉยก็เลย
เฉย อ่า
ต้องว่าอะไร
อ่า ครับครับ
ท่านบอกอย่างนั้น
ครับ อืม
นี่ก็ทำตามท่าน
ครับ
แต่งานนั้นยังว่าได้ถึง
เอาละเดี๋ยวก็ได้มาถึงครึ่งแล้วก็ดีแล้วพ่อนะถ้าปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆ
นี่ได้พระจริงก็ปรารถนานะลูก
ให้ครบ
เจริญเจริญมาเถอะว่า
ทำให้ครบเนี่ยพ่อก็จะได้เต็มเนาะเพราะคิดว่า
จ้า จ้า
ต่อไป
ว่าเอาวางว่าจะเอาเต็มเลยแต่
นี่พ่อก็นั่งยืนเดินเนาะ
จ้า นั่นเอง
ตอนนอนก็ภาวนาให้รับไป
ภาวนา
นะ
รับบางทีก็รับสองตื่น
ครับครับครับได้ได้ได้เอาดีแล้วพ่อ